คนจะใส่ให้ครับยาย
ว้าว
อ้าว อินเทลของแม่ของยาย
Now I want
อุ้ม
You see?
อินเทลอินเทล
ใส่แขนให้ยายสิ
เอาให้ยายให้ยายลูกไป
ใส่แขนให้ยายใส่แขนให้ยาย
ใส่ให้ยาย
ยายได้อ๋ออินเทลคนเก่งคนจะใส่ให้ครับยาย
ว้าว
Big very big very big ป๊าป๊า
Yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
ยายฐานก่อน
you. Happy birthday to you.
ยายตามมา
Happy birthday to you.
ไป แค่มานี่เป่าต่อให้ยายหน่อยลูก
เร็วเป่าเป่าพร้อมกัน
เดี๋ยวช่วยยายหนึ่งสองเป้า
หนึ่งสอง
โอ้โห เออ โอ้โห
ยายหน่อยลูกแค่ป้อนยายหน่อยค่ะ
อ่า
แค่ป้อนยายหน่อยเร็ว
จิ้มจิ้ม
ไม่อ่ะจิ้มจิ้มให้ยายกินให้ยายกิน
มา
อ่ะให้ยายใส่ปากยายใส่ปากยาย โอ้
เปื้อนเลย เช็ดลูก
เอาเทียนออกมีแค่นั้นหรือเปล่า มีแค่เค้กเหรอคุณแม่ มีอันอยู่ไหน
มีอะไรอีก
เอา
เอาเทียนออกเอาเทียนออกก่อน
เทียนออกโอ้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 แห
โอ้ โอ้ระวังระวังระวังจิ้มจิ้มได้จิ้มได้
อ่ะยายเอาเทียนออกก่อนเดี๋ยวจะมีอันนี้ให้ยาย ว้าวอินเทลมีของขวัญให้ยายด้วย
อะไรให้ยายเนี่ย ของเล่น ไม่ใช่เล่น
ไม่ใช่ของเล่นลูก
เอาให้ยายเดี๋ยวให้ยายเอาให้ยายเดี๋ยว
เอาเทียนเอาอะไรออกเทียนออกก่อน
วางกัน
มาวางแม่
ปากย้าย อินเทล เปิดได้ไหมเนี่ย
ได้
หนึ่งช่อง ว้าว ว้าวอินเทลเซ่ว้าว
ว้าว
ป๊าป๊าเซอร์ไพรส์มาไหมไหมนะ
อินเทล
เดี๋ยวนี้ลูก
อินเทลอินเทล
เดี๋ยวมานี่ลูก อ้าวคุณยาย มันดึงให้สุดคุณยายอ้าวคุณยายยังคุณยาย
ว้าว โอ้
อ้าวอ้าว
ว่าจับให้แม่หน่อย
หลุดไหมเนี่ย
อ้าว
จับให้แม่หน่อย โอเคแม่ยืนแม่ยืน
อ้าว โอ้ โอ้ยังไม่หมดอีกอ้าวทำไมไม่หมดเลยคุณยาย
ดึง
อ้าว คุณยายทำไมไม่หมดทีเนี่ยโอ้ย
หันหน้าหาแม่ก่อนหันหน้าหาแม่ก่อนไหนไหน ไหนโอ๊ยคัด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 หันหน้าหาแม่แอนก่อน
หันหน้ามา
หันหน้าหาแม่ให้แม่ดูก่อนโชว์แม่ด้วยโชว์แม่แอนด้วยดู โชว์
ยาวยาวมาก
ไปไป
อ่ะอินเทล bye bye หน่อยลูก bye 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 พ่อหน่อยลูก
เดี๋ยวไปไปก่อน บ๊ายบายเงยหน้า
เดี๋ยว
bye bye
ครับดูนี่ เอา